นะครับ สวัสดีนะฮะ ตัวนี้เรามาดูป้ายก้าวตามพ่อนะครับ นี่ก็เป็นงานแกะตีนูนไม้จิกนะครับ ซึ่งเราก็ทำพิเศษให้ลูกค้าไปเลย พอมีพื้นที่ว่างเราก็ใส่รูปช้างให้นะฮะเพราะเป็นงานของจังหวัดสุรินทร์นะครับ ไม้จิกเนี่ยเรารับประกันเลยนะฮะตลอดอายุการตลอดอายุเลยนะฮะตลอดเขาเรียกอะไรกาลประวัติศาสตร์เลยนะฮะเพราะเป็นไม้ที่ตากแดดตากฝนนะครับอยู่ตลอดได้เลยนะฮะตัวนี้ก็เป็นการเคลือบแลกเกอร์นะฮะโดยช่างสีมืออาชีพนะครับช่างสีประจำงานป้ายของเราเลยนะครับกำลังทำการลงแลกเกอร์นะฮะก็รอแห้งแล้วก็จะมาลงในเรื่องของสีของตัวอักษรอีกทีหนึ่งนะครับนี่ก็เป็นงานที่ลงแลกเกอร์รอบแรกนะฮะส่วนพี่น้องที่สั่งงานมานะฮะถ้าตามใจช่างก็จะได้แบบนี้นะฮะเนี่ยก็จะมีส่วนที่เหลือก็จะใส่รูปต้นไม้ให้เข้ากับชื่อสวนนะครับ อันนี้เป็นสวนป่านายายแล้วก็ใส่ให้เป็นรูปต้นไม้ไปด้วยนะครับ ด้านนู้นก็มีต้นไม้ด้วยนะครับนี่ก็เป็นงานไม้จิกนะฮะเป็นงานแกะป้ายไม้จิกนะครับ ซึ่งเป็นไม้ที่ทนแดดทนฝนนะฮะสามารถที่จะอยู่ตากแดดตากฝนได้ตลอดกาลนานเทินเลยนะครับ รับประกันให้ 200 ปีนะฮะหลังจากนั้นก็จะไม่รับประกันนะครับ เดี๋ยวชมกันต่อในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ